วิดีโอนี้ผมต้องขออภัยแบบขอกันไว้ก่อนนะว่าอย่าว่าผมเลยนะครับอย่าว่าว่าอวดเก่งอย่าว่าว่าแบบ ทำวิดีโอไม่ดีหรือไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย คืออยากให้ดูไหมอยากให้ดูมาก แต่ก็ไม่อยากโดนว่านะครับเพราะว่าผมไปค้นพบสิ่งที่ รูปแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ ของการทำชีวิตให้ดีขึ้นของการพัฒนาคน สู่การพัฒนาทั้งปวง มันเป็นลักษณะเหมือนเส้นผมบังภูเขาถ้าผมบอกว่า ทฤษฎีแล้วไปปฏิบัติจนเกิดของดีเกิดขึ้นจริงๆการไปถึงสภาพของดีที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วบางทีมันอธิบายไม่ได้ต้องรู้ได้ด้วยตนเองนะครับทฤษฎีปฏิบัติแล้วเกิดของ คนที่ไปกระจ่าง แล้วไปเล่นบ่อยๆอย่างเช่นทฤษฎีเรารู้ละจากนั้นไปปฏิบัติแล้วก็ดึงทฤษฎีบางอย่างมาใช้ พลาดก็ลองใหม่ การปฏิบัติไปได้จนถึงจุดจริงๆจนที่มันเกิดของจริงๆอ่ะแน่นอนมันคือการเติมไฟเข้าไปในการปฏิบัติเติม passion เข้าไปอย่างเช่นเราจะไปออกกำลังกายให้ร่างกายดีขึ้นแน่นอนเรารู้ละศึกษาการ ดูภาพการออกกำลังกายดู จนเกิดแรงบันดาลใจจนเกิดอะไรแล้วเนี่ยเราก็เติมไฟเติมพลังเข้าไปในการออกกำลังกาย จนไปถึงสภาพที่ เราคุ้นชินกับการออกกำลังกายแล้วก็สุขภาพดีขึ้นมาจริงๆนะครับนั่นแหละนะครับเส้นผมบังภูเขาคืออะไรครับคือเราอยู่กับสภาพนั้นน่ะแล้วเราไม่ได้ไปทำมันแน่นอนก็ คือถ้าย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆผมว่าจะเข้าใจ คือไปฟังวิดีโอนะวิดีโอผมฟังไม่เข้าใจนะครับจดออกมา จนรู้ว่าไม่ยอมฉันต้องเจอเป้าหมายเจอสิ่งที่ฉันจะทำให้เป็นของอย่างนั้นถามว่าเป้าหมายของผมคืออะไรที่ผมบอกไปว่า ไอ้ การเพิ่มพูนพลังดี เก็บเกี่ยวพลังดีอย่างต่อเนื่องสะสมพลังอย่างต่อเนื่องซึ่งก็คือ ใจดีกายดี สมองหรือสติปัญญาคุณสมบัติต่างๆของดีต่างๆและการมีทีมดีที่อัดวิดีโอนี้คืออะไรครับหวังว่าพวกเราจะ มาผ่านเยื่อบางๆที่มันกั้นอยู่ตรงนี้ ทำให้เราผ่านเวลาชีวิตไปอ่ะ โดยที่เราไปไม่ถึงของดีอ่ะจากทฤษฎีสู่การปฏิบัติแล้วการไปไม่ถึงของดีซึ่งผมไม่ผิดนะครับที่ผมไม่เคยไปถึงของดีเนี่ย เพราะว่าเราก็สบายไปเรื่อยแหละ นะครับเรามันเหมือนกับพระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านต้องปฏิบัติเท่าไหร่จนรู้ว่าต้องเดินทางสายกลางนะ แล้วก็ปฏิบัติให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไปเจอบางทีพระองค์ท่านไปเจอสิ่งที่เรียกว่าการยึดติดถือมั่น การหลงอยู่ในความสุข การหลงอยู่ในความสุขที่มันละเอียดลึกซึ้งอ่ะจนท่านต้องแต่สิ่งที่พระองค์ท่านทำก็คือ ท่านจะมีเรียนรู้เรื่องการปล่อยวางในแต่ละชั้นนะครับพระองค์ท่านใช้คำว่าดันหยาบสู่ละเอียดก็คือตรงนี้แหละเราเกาะที่ปิติและสุข แต่มันจะรู้ต่อไปเราต้อง วางปิติและสุขเพื่อยกระดับต่อไปอันนั้นพระองค์ท่านก็รู้อันนี้พูดถึงการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนา เพื่อการรู้และเข้าใจ นะครับในภาพความเป็นจริงของชีวิต จนรู้แจ้งในเรื่องของชีวิตนี่คือแบบของพระบาทสมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ่ะเพื่อให้เข้าใจผมจะยกตัวอย่างการไปแบบนี้ให้ฟังนะครับมันเหมือนกับเด็กคนหนึ่งอ่ะ เขาก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แต่การที่เขาไปออกกำลังกาย จนเหงื่อออกแล้วก็เขาออกกำลังกายโดยที่เติมไฟ เติมความรู้สึกว่าเฮ้ยออกกำลังกายเนี่ย มันจะต้องออกอย่างนี้นะต้องเป็นอย่างนี้นะ แล้วเขา เรียนรู้ที่จะ มีการคลายความเครียด ในขณะออกกำลังกายด้วย จนไปถึงจุดที่เขาร่างกายมันขยับเขยื้อนได้ดีจริงๆอ่ะผมจะบอกงี้ครับคนที่เคยชินกับการที่ อันนี้ไม่ได้บูลลี่คนนะคนที่เคยชินกับการมีสุขภาพไม่ดี เขาก็เคยชินอยู่อย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้น ความต่างก็จะไม่เห็นนะแต่คนที่เคยสุขภาพไม่ดีมาเป็นเวลานานแล้วเขาเข้าสู่กระบวนการของการออกกำลังกาย แบบถูกต้องแล้วก็เหมาะสมภายในระยะเวลาที่ไม่นานนัก แล้วเขามีสุขภาพที่ดีอันเนี้ยเขาจะรู้สึกได้ด้วยตัวของเขาเองเว้ยว่ามันต่างกันจริงๆนะแปลว่าอะไรครับชีวิตที่ดี กับชีวิตที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก บางทีคนเราก็ชินชาไปเหมือนกันนะ นี่เป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้เป็นเรื่องเส้นผมบางภูเขาจริงๆถ้าคนรู้สึกว่านี่แหละ จะมาคุยกันอย่างเช่น เราจะมาคุยกันเพื่อ เล่นดนตรีสนุกร่วมกันแบบมี passion เลย เนี่ยนะครับ การที่ มันก็แค่เล่นดนตรีอ่ะแต่ก็มีคนที่ไม่ได้ไปเล่น แล้วก็แค่ฟังเฉยๆแล้วไม่เคยไปถึงการร่วมเล่นดนตรีร่วมกัน แต่ผมไม่ได้พูดถึงการเล่นดนตรีครับมันเหมือนกับการที่เรารู้ว่าเนี่ยเราจะทำขนมร่วมกันสักอย่างหนึ่ง เราก็ไปดูวิธีทำขนมใช่ไหมเราก็กำหนดแล้วก็ตั้งโต๊ะ การที่เราเติมคุณสมบัติที่ดีเข้าไปอย่างเช่นถ้าคนไม่รู้ใช่ไหมก็คิดว่า ทำไปด่ากันไปก็ได้ นะครับหรือทำไปชมกันไปก็ได้ทำไปสนุกกันไปก็ได้นะครับเนี่ย ขั้นตอนของการปฏิบัติ แล้วการมีของดีมีอะไรดีๆเกิดขึ้น ผมไม่ได้บอกว่าเราจะต้องถึงของดีในการไปทำขนมตั้งแต่แรกหรือทำกิจกรรมใดจนไปถึงของดีแต่มันก็จะเกิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งบางอย่างมันคือการเรียนรู้ จากนั้นเราก็มาตรวจสอบ เส้นผมบางภูเขาคืออะไรครับก็คือถ้าฟังเฉยๆแล้วไม่ไป แน่นอนมันก็ต้องเอาอะไรที่ผมกล่าวไปแล้วทั้งหมดมาเติมด้วยแหละนะครับรู้สึกดีรู้ดีทำได้ดียิ่งขึ้นเคลียร์คลิกขลัง คนที่ไม่เคยไปคุยกัน แล้วเริ่มทำอะไรบางอย่างร่วมกันเพื่อพัฒนาความกลมเกลียวและกลไกของเราสภาพพลังเสริมพลังอะกลเกลียวกลมเกลียวกลไกสภาพพลังเสริมพลังถ้าไม่ไปทำจนไอ้พวกนี้มันไม่ก่อตัวและทรงพลังยิ่งขึ้นเนี่ย ก็จะไม่รู้ไงพี่เข้าใจไหม มันง่ายๆอย่างนี้เอง นะครับ ต้องย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆเดี๋ยวต้องไปเอาคำว่าฉวยโอกาสฉลาดฉวยโอกาส มาเติมเข้าไปด้วยนะครับ การที่แบบว่าไม่ยอม จะทำไม่ได้ทำไม่ถึงเนี่ยเส้นผมบางภูเขามันอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่ผิดนะครับที่ผมทำไม่ได้เพราะว่าผมก็แค่เด็ก เด็กที่อ่านหนังสือแล้วก็ไปกาข้อสอบเนี่ยผมก็ถึงแค่นี้อ่านหนังสือกาข้อสอบเขาก็ไม่สอนด้วยว่าอ่านหนังสือต้องฝึกอ่านหนังสือให้ดีนะแล้วก็มีใจดีมี passion ในการอ่านหนังสือก็ไม่มีใครสอนเราหรอก ถูกไหมครับบางคนเขาก็ตีค่าว่าถ้าเราไม่เข้าใจเขาบอกว่า เรายัง สติปัญญาไม่ถึงหน้าอะไรประมาณนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็นั่นแหละนะครับแต่ในความเป็นจริงก็คือทั้งหมดเนี่ย มันมี ทฤษฎีที่อยู่ในนั้นนั่นแหละ นะครับแต่มันเป็นเรื่องของพลังไง มันเป็นเรื่องของความรู้สึกมันเป็นเรื่องของนามธรรมด้วยนะครับ ก็ เราเลือกได้ครับคือนี่คือทางเลือกหนึ่ง อย่างถ้าถามว่าผมมี passion กับอะไรก็คือถ้าทำงานในกลุ่มคนในหน่วยงานชุมชนสังคมเนี่ยมันคือการที่เรามีความมุ่งหมายร่วมกัน เรารู้จุดอย่างเช่นจุดที่ว่ามั่นคงต้นตอมันคืออะไรมั่นคงดีอ่านเกมได้ขาดอ่านเกมได้ดีนะครับอ่านขาดนะครับแล้วก็การที่เคยถึงผลมีกิจกรรมที่มีคุณภาพ เราก็ต้องไปลงรายละเอียดกันนั่นแหละนะครับก็ต้องย้อนกลับไปอีกนะครับว่าหัวใจของมันคืออะไร ในแต่ละจุดแต่ละเรื่องเพราะทุกอย่างเนี่ยมีหัวใจมีกุญแจของมัน ซึ่งพูดไปมันจะเปล่าประโยชน์มันก็จะโยนทิ้งไปเฉยมันเหมือนกับ ความรู้เดิมๆบางเรื่องเราก็ลืมไปแล้ว เราเรียนมาเยอะเราสอบได้นะแต่เราก็ลืมไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดไปถึงของเนี่ย เด็กบางคนอาจจะไม่เรียนเก่งมากก็ได้ แต่เขาเล่นดนตรีไปถึงของอ่ะ เขาอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่เรียนเก่งก็ได้ถูกไหมครับเขาเรียนไม่เก่งแต่เขาถึงของในเรื่องของดนตรีเขาเรียนไม่เก่งแต่เขาถึงของในเรื่องของการที่ เคยถึงของ คืออึดนะอึด ทำอะไรก็ทำสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอัน ทำปากกาก็ได้ปากกา ทำขนมก็ได้ขนม อะไรพวกนี้นะครับ เพราะเขาเคยทำถึง แล้วคนที่เคยทำถึงก็อาจจะไม่เข้าใจคนที่ไม่เคยทำถึงก็ได้ ถูกไหมครับแต่มันเป็นเส้นผมบางภูเขาบางอย่างมันต้องยากลำบากไงเหมือนกับเด็กที่เรียนไปเรื่อยอะเรียนไปเรื่อยก็เรียนไปเรื่อยแต่ถ้าเด็กที่เรียนไปเรื่อยแล้วมาย้อนกลับมาดูวิดีโอ แล้วไล่ย้อนกลับไป ค้นเจอละค้นเจอสิ่งที่เป็น passion เป็นอะไรของตัวเองละ เป็นเป้าหมายของตัวเองละอ๋อรู้ว่าจะต้องแทรก ห้วงเวลาดีๆเข้ามาในชีวิตห้วงเวลาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น อยากเป็นนักฟุตบอล ผมอยากให้มองตรงนี้เนี่ยมันเป็น รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งของชีวิตซึ่ง เราอาจจะไม่เคย ได้นึกมาก่อน ก็อยากให้อภัยผมเพราะว่าผมก็เจอเมื่อนาทีที่แล้วจริงๆนะครับคืออัดวิดีโอหมายเลขที่ผ่านมาเสร็จก็เจอแล้วก็มาคุยให้ฟังเนี่ย ทฤษฎีคือเรารู้ เนี่ยอธิบายได้หมดนะครับ การปฏิบัติมีความแตกต่างกันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันอย่างมากแม้ทฤษฎีเดียวกัน แล้วก็การเกิดของดี ระดับของการเรียนรู้บางทีการเรียนรู้อาจจะเรียนรู้ว่า เฮ้ย ถ้าเรา ทุ่มเท อะไรเหมือนกับการที่เราฝึกฟุตบอลได้ดีเนี่ยเราทุ่มเทกับอะไรเราทุ่มเทกับกิจการใดก็แล้วแต่เราทำได้หมดเคยเห็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จในด้านอื่นอย่างมากไหมครับ เขารู้ว่ามันต้องเติมความอุตสาหะเติมความเพียร ใส่ใจจ่ายเวลามันเหมือนกับเดวิดเบคแฮมไปดูเลยครับประวัติเดวิดเบคแฮม เขา ทุ่มเทมากกว่า เพื่อนในการเตะฟุตบอล เขาก็ทุ่มเทมากกว่าเพื่อนในการ ใช้ชีวิตแต่คำว่าทุ่มเทมากกว่าเพื่อนเวลามันของอ่ะเวลาเรามีของเยอะกว่าพี่เข้าใจไหมมันเหมือนกับไปรบกันอ่ะ แล้วอาวุธเราเยอะกว่า <laughs> มันชนะได้ง่ายกว่าพูดง่ายๆแล้วกันนะครับ คือจะได้เข้าใจง่ายๆแต่ผมยังไม่ได้พูดถึงการแข่งขันกันนะผมพูดถึงการร่วมมือกันกลมเกลียว กลมเกลียวคือเรารักกันเรากลมเกลียวกันอ่ะเรา แต่ไอ้กลมเกลียวคำพูดเนี่ยคือทฤษฎีแต่การปฏิบัติจนเกิดความกลมเกลียวขึ้นจริงๆอ่ะ นะครับแล้วก็กลไกดีก็คือเราแทนที่เราจะไปหาเงินเรากระเบียดกระเสียนแต่เรามีกิจการที่ดึงดูดเงินเข้ามาก็คือทฤษฎีคือกลไกดีแล้วก็การปฏิบัติโอ้โหมันลำบากมันเหนื่อยอะไรสารพัดด้วยแต่มันต้องเติมไฟเติมความสนุก เติมไอ้475 544 438เข้ามาด้วย เติมคุณธรรม เติมความสามารถเติมเวทีเข้าไปอ่ะ มีพื้นที่ให้เล่นนะครับจนมันเกิดกลไกดีของพวกเราขึ้นมาจริงๆหลักการพลังเสริมพลังซึ่งจะเอามาเติมในเนื้อทั้งหมดเนี่ย มันก็จะมี พลังเสริมพลังก็เป็นทฤษฎีใช่ไหมก็ไปทำจริงในกิจการของเราในความกลมเกลียวของเราแหละในกลไกของเราอ่ะก็ไปทำก็ใช้หลักพลังเสริมพลังเข้ามาด้วยจนเชี่ยวชาญ แล้วก็ไปเจอสูตรไปเจอคีย์ ของพลังเสริมพลังขึ้นมาจริงๆผมจะไปรู้ทั้งหมดก็คงผมไม่รู้ทั้งหมดอยู่แล้วเพราะผมไม่ได้อ่านหนังสือมาแล้วก็นี่แหละคือคำตอบไม่ใช่อ่ะ แต่มันคือการเล่นนะครับมันเหมือนกับถ้าพี่น้องของผมครอบครัวของผมหรือคนที่ผมรู้จักมาคุยกัน เราจะทำยังไงอ่ะ เพื่อให้ เกิดการเคลียร์คลิกขลัง รู้หน้าที่ของแต่ละคนระบุหน้าที่อย่างชัดเจนรู้กระบวนการรู้กลไกในการทำงานร่วมกัน จนเกิดผังงานทีมงาน ในอนาคตทำผังงานทีมงานมีระบบ กลไกต่างๆดีแล้วในขั้นต้น พัฒนาไปเรื่อยก็จะมีหัวกะทิ บางคนกลายเป็นทีมพัฒนาผังพัฒนา คือทีมพัฒนาก็ไปสร้างผังพัฒนาขึ้นมาทั้งทีมพัฒนาผังพัฒนาทำงานร่วม ทีมงานผังงานทำงานร่วมกลไกดีๆอ่ะมันก็จะดียิ่งยิ่งขึ้น งานดีก็สร้างคนดีไง มันก็เกิด ผังพิเศษทีมพิเศษแปลว่าอะไรครับ คือผมพูดเนี่ยไว้กันโดนด่าด้วยถูกไหมครับพี่เราไปนั่งอยู่หน่วยงานนึงผมก็ขอร้องว่า ถ้าแบบ อยากลองก็ไปดูวิดีโอหมายเลข630มาตามลำดับไล่มา แต่ถ้าอยากขี้เกียจหน่อยว่า ผมไปเจออะไรที่จะเป็น จุดให้เราทำงานได้ดีจริงๆเนี่ย ก็ขี้เกียจก็ดูจาก644 45เนี่ยไล่ย้อนกลับไป ถ้าขี้เกียจหน่อยนะครับอย่างเช่น ทุกคนอ่ะ ต่างมีบทบาทหน้าที่ในโลกใบนี้นะทุกคนเป็นพลเมืองโลกนะครับ เป็นหนึ่งคนในโลกซึ่งทำแล้วส่งผลต่อโลกอ่ะพูดง่ายๆผมก็อยากทำในเรื่องของคนที่ผ่านอะไรประมาณนี้เข้าใจกระจ่างแล้วมาคุยกัน เราก็ไปตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะและวิธีการขึ้นมาจริงๆ เป็นการ กระจ่างในเรื่องของการทำให้คุณค่าพื้นฐานเนี่ยดียิ่งขึ้น การทำให้คุณค่าเชิงลึกดียิ่งขึ้น พัฒนาใช้งานอย่างต่อเนื่อง เป็นเนื้อนาบุญให้กับโลกใบนี้ ผมก็อยากทำนะ ก็เลยมาอัดวิดีโอนี้แหละซึ่ง จะว่าผมไม่ฉลาดก็ได้ที่ไม่รู้ว่าแต่ไม่รู้จริงๆอ่ะก็คือ ผม คือทำงานผมก็ทำจนมันเสร็จนั่นแหละแล้วก็มีใจรักในงานนั่นแหละ แต่ก็ยอมรับว่ามันไม่ถึงจุดที่มันเกิดของดีขึ้นมาจริงๆแต่การที่เราเติมความอุตสาหะเข้าไปทีละนิดอุตสาหกรรม <laughs> ต้องไปดูคำนี้นะกระทรวงอุตสาหกรรมมีนะครับคือเขาอุตสาหะ จนตั้งกิจการจนตั้งโรงงานได้จริงๆอ่ะเขาก็ได้รับรางวัลจากมัน ถูกไหมครับอุตสาหะจนสร้างแพลตฟอร์ม AI จน AI มันเรียนรู้ด้วยตนเองอ่ะจนมันพัฒนาตัวเองมาเป็น AI ที่เก่งมากๆอ่ะ เขาก็ปล่อยให้คนใช้งานปล่อยให้คนเช่าใช้งาน นะครับทุกท่านครับ นั่นแหละนะครับอุตสาหะนะครับโหมันต้องใส่อุตสาหะแปลว่าอะไรครับ สารภาพตรงๆนะถ้าคนบอกว่าผมบ้าผมยอมแพ้ผมพูดตรงๆนี้แหละแต่ถ้าใครบอกว่าดามมาคุยสักตั้ง เฮ้ยพลังและสภาพ ของการที่เราไปปฏิบัติตรวจสอบยกระดับพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ย ผมไม่รู้นะ ทฤษฎีมันบอกได้หมดแหละ แต่ของจริงมันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นระดับใดเราไม่รู้บางทีมันอาจจะดีกว่าทฤษฎีก็ได้บางทีมันอาจจะแก้แล้วแก้อีกก็ได้เราไม่รู้นะครับ แต่พอมันเกิดของขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะต่อยอดไอ้ของใหม่มันจะต่อยอดเป็นทฤษฎีใหม่ สู่การปฏิบัติใหม่จะยกระดับไปเรื่อยอย่างเงี้ย เนี่ยไอ้ชั้นที่ว่านี้มันจะยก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  มันเป็นกระบวนการ ถ้าใครเชื่อว่ากระบวนการนี้อยากมาเล่นผมยินดี แต่ถ้าใครยังบอกว่าผมบ้าอยู่เนี่ยหรือติ๊งต้องอัดวิดีโอไม่รู้เรื่องเนี่ย ผมบอกเลยว่า เราสู้ไม่ไหว โอเคไหมครับผมสู้ไม่ไหวจริงๆหรือเราจะต้องสู้ฮก สิ่งที่เรียกว่าวิทยาการที่เขาทดลองมาเป็นอย่างดีอย่างเดียว เราต้องซื้ออย่างเดียวไหมแต่ผมเชื่อมั่นในการที่เราเป็นทีมแล้ว เรามาจุดติด เนี่ย พี่มันจะเป็นอย่างนี้พลังความเคยโมเมนตัมของมันอ่ะการที่มันเกิดขึ้นแล้วมันงอกงามยิ่งขึ้น คนที่เคยออกกำลังกายแล้วติดการออกกำลังกายแล้วยกระดับยิ่งขึ้นแต่ผมไม่พูดถึงแบบ แบบย่อยๆแบบนั้นผมพูดถึงองค์รวม ของคนที่อยู่ในเกมดี ดีกับการอยู่ในระบบกลไกความกลมเกลียวแล้วก็การเสริมพลังที่ดีร่วมกันเนี่ยพลังเสริมพลังเนี่ยทั้งปวงแหละมันเสริมพลังเนี่ย ร่วมกันยิ่งยิ่งขึ้น ทั้งคุณธรรมและความสามารถมันเติบโตไปด้วยกันเนี่ยโอ้โห ผมบอกเลยนะครับว่า มันจะดีแค่ไหนเนี่ย ผมก็ไม่รู้แต่ไอ้ที่มันเคยชินกับการยกชั้นเนี่ยยกชั้นไอ้3ตัวเนี่ยทฤษฎีปฏิบัติแล้วก็ของดีมันยกชั้นไปด้วยกันเนี่ยปึ๊ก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 ไปเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่า อยากลองสักตั้งหนึ่ง แต่ถ้าบอกว่าผมบ้าแล้วอะไรอยู่เหมือนเดิมเนี่ยก็ ไม่รู้จริงยอมแพ้ โอเคไหมครับแล้วก็ผมก็ขอร้องทุกวิดีโอแล้วให้บอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยเพราะว่าคนเรามันไม่จำเป็นต้องทำได้ต้องมายกชั้นอย่างนี้อย่างเดียวไง แต่ถ้าศูนย์พัฒนาศิลปะวิธีการทั้งปวงเนี่ย เขาจะออกแบบ สูตร ออกแบบเครื่องมือกลไก สำหรับการดีขึ้น ทั้งทางโลกทางธรรมเนี่ยได้ทั่วโลกคือลำพังสมองผมซึ่งพลาดมาทั้งชีวิต ผมก็รู้ได้แค่นี้แหละมันเหมือนกับถ้าผมบอกลูกผมก็คืออะไร ลูก มันต้องเหนื่อยนะลูกถึงจะมีสุขภาพร่างกายที่ดี มันต้องเหนื่อยนิดนึงมันต้องมีอะไรนิดนึงลูกถึงจะไปติดเครื่องการอ่านหนังสือได้แต่พ่อไม่ได้บอกว่าเหนื่อยอย่างเดียวนะลูกเราเติมการมีไฟเราเติมการมีใจรักเราเติมพลังขับเคลื่อนแรงกระตุ้นแรงผลักดัน แรงดึงดูดซึ่งแปลว่าอะไรครับถ้าลูกผมปล่อยผมไปเฉยๆไม่สนใจผม เขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปผมเข้าใจเขานะ แต่ถ้าเขาไม่ปล่อยนะเขามาบอกผมว่าพ่อมันคืออะไรอะพ่อการที่เราจะไปทฤษฎีมันคืออะไรพ่อผมก็จะอธิบายให้เขาเข้าใจ การปฏิบัติคืออะไรการไปถึงของคืออะไรผมก็จะอธิบายให้เขาเข้าใจจนเขารู้ว่า เขาจะไม่รู้คำว่าการปฏิบัติจนกว่าเขาจะได้ปฏิบัติ เขาจะไม่รู้การไปถึงของ จนกว่าเขาจะไปถึงของเขาจะไม่สามารถเข้าใจทฤษฎีได้ถ้าเขาไม่จด ไม่เขียนไม่ฝึกที่จะทำความเข้าใจจนเคยชินกับความเข้าใจ แต่การที่เขาทำความเคยชินกับตรงนี้จนมันคล่องแล้วมันยกระดับไปเรื่อย เขาจะ มีสภาพที่เป็น มนุษย์ที่มี คุณสมบัติดีๆหรือมีคุณค่าดีๆเยอะขึ้น อย่างแตกต่าง คนวิ่งเร็ววิ่งเร็วไม่เท่ากัน ความสามารถในการเข้าใจ ว่าจะหาเงินได้ยังไง แล้วก็ไปหาเงินได้ คนเราไม่เท่ากัน แต่อยากหาเงินได้เยอะไหมล่ะ ผมก็จะถามลูกผมอย่างเงี้ยอ่ะ ขั้นมันเป็นอย่างนี้แหละลูกไปฟังวิดีโอหมายเลข645ของพ่อผมก็จะบอกลูกผมอย่างเงี้ย แล้วมาถามพ่อได้ พ่อจะทำยังไงพ่อจะทำใจเย็นๆดึงวิชาพระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใช้ก็คือใจเย็นสงบนะครับ รู้สึก <laughs> นิดๆว่าตัวเองจะตอบลูกได้ แล้วก็ใจเย็นๆแล้วก็ดู แล้วก็ตอบลูกด้วยคำถามเอ้ยลูกเป็นอย่างนี้อันนี้คิดว่าได้ไหมเติมเข้าไปแล้วมันได้ไหม พ่อมันยังไม่ได้แล้วเติมอันนี้เข้าไปได้ไหมเนี่ย ผมจะตอบลูกผมอย่างนั้น ผมพร้อมที่จะตอบผมพร้อมที่จะตอบเพื่อนร่วมงานผมใน ถ้าเขาบอกว่าเขาเข้าสู่กระบวนการนี้แล้ว เพราะอะไรครับถ้าไม่บอกเนี่ยตีกันตายเลยที่ทฤษฎีอ่ะเดี๋ยวเขาจะเอาทฤษฎีที่เก่งกว่าที่อะไรเลิศกว่ามาตีกันอยู่ตรงนี้โดยที่ยังไม่ได้ไปปฏิบัติ โดยที่ มันก็คือ ปริยัติ <laughs> ปฏิบัติปฏิเวท ก็เพิ่งรู้แหละนะครับเพิ่งรู้ว่าเรา ท่านบอกเราไม่ให้ความสำคัญเนาะปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเนี่ยเราไม่ให้ความสำคัญผมก็ลอยละล่องแบบอยู่กับ คือทำงานด้วย ประสิทธิภาพแบบน้อยๆอ่ะคือทุกอย่างมันมีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทหมดแหละ แต่มันปฏิบัตินิดเดียวแต่การไปถึงปฏิเวทเนี่ยบางทีมันห่างไกลอ่ะมันเคยชินกับการแค่อ่านแล้วไปกาข้อสอบทำงานเสร็จส่งต่อแค่นั้นเองนะครับ ทักษะเราก็ไม่ครอบคลุมรอบด้านแล้วก็ไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้แต่การที่เราไปกลมเกลียวกัน มีกลไกดีร่วมกันพลังเสริมพลังร่วมกันจนเกิด ไอ้ระบบของเราอ่ะของพวกเรากันเอง ที่มันยิ่งเล่นยิ่งเก่งยิ่งเล่นยิ่งส่งเสริมเนี่ย ผมว่ามันโอเคกว่านะครับก็ ถือว่ามาคุยกันแล้วกันนะครับวิดีโอเนี้ย ก็ถามว่าอยากให้บอกต่อให้ไหมก็อยากเพราะว่า ถ้าเราตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะวิธีการขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ย ถ้าคนที่ทำงานร่วมกับผมเขาไปสู่ผังทีมจริงๆเนี่ย ผมก็ว่ามันก็ง่ายขึ้นนะมันก็ดีขึ้นนะแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยดามคุยอะไรไม่รู้เรื่องไม่เห็นรู้เรื่องมันก็ ผมก็จะโดนว่าโดนด่าอยู่งั้นแหละซึ่งมัน ผมว่ามันไม่ดีหรอกมันส่งเป็นพลังที่ไม่ดีกับตัวผมเองเท่าไหร่หรอกนะครับก็ เอาวิดีโอนี้ไว้ก็ต้องอัดเพื่ออะไรครับเพื่อบอกว่า อย่างน้อยก็ ลองดูสักตั้งนะครับขอบคุณนะครับขออภัยถ้าเกิดว่าเป็นการล่วงเกินใดๆทั้งปวงนะครับ ผมก็ยืนยันนะครับว่าสังคมใดหน่วยงานใดคนใดที่ ไม่ได้ไปทำให้ คุณธรรมความสามารถและเวทีเนี่ยเกิดเป็นของ คุณธรรมความสามารถและเวทีเกิดเป็นของปฏิบัติจนเกิดเป็นของ จนมันลักษณะยกระดับงอกงามเนี่ยผมบอกเลยว่า เราจะมีปัญหามาให้แก้ มีจุดเสื่อมมีจุดที่นำไปสู่ปัจจัยเสื่อมแล้วก็ ถดถอยล้าหลังอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเรารู้มาเข้าสู่จึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่างนี้อย่างต่อเนื่องทั้งคุณธรรมความสามารถแล้วก็เวทีเนี่ย ให้มันยกระดับทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเนี่ย ทฤษฎีการปฏิบัติและของเนี่ย ในเรื่องของคุณธรรม ในเรื่องของความสามารถและเวทีเนี่ยผมว่า จะเจริญอย่างแน่นอนแปลว่าอะไรครับ มันเหมือนเรียกร้องความสนใจนะถ้าคุยเรื่องอื่นผมก็จะเฉยๆแต่ถ้ามาคุยบอกว่า คุณธรรมความสามารถเวที ทฤษฎีปฏิบัติและของเราไปให้ถึงของกัน พี่หัวหน้า น้องผมยินดีนะครับ ผมยินดีทั้งหมดนะครับเพราะว่าอะไร ชีวิตที่บางครั้งเครียดบางครั้งฟาดฟันกัน บางครั้งไม่เข้าใจกัน บางครั้งบอกต้องว่ากันว่ามึงไม่รู้ไหมมึงไม่ฉลาดจังวะอะไรประมาณเนี้ย ผมว่าชีวิตแบบนั้นเนี่ย บางรสชาติเนี่ยมันส่งผลไม่ดี You are what you eat เราเสพสัมผัสผ่านโลกยังไงก็ได้อย่างนั้นเช่นเดียวกันครับ การที่เราเลือก มาเสพสัมผัสผ่านโลกด้วย กระบวนการ ทฤษฎีปฏิบัติเกิดของ คุณธรรม ความสามารถและเวทีจนกลายเป็นความกลมเกลียว เป็นกลไกเป็นระบบที่ดีของพวกเราเป็นพลังเสริมพลังเป็นสภาพแบบนี้ร่วมกัน ของพวกเราผมว่ามันน่าลอง นะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้บังคับใครมาลองหรอกก็บอกไว้ในวิดีโอผมก็จะชวนว่าอยากให้ดูวิดีโอนี้ให้ผมให้จบให้หน่อยแค่นั้นแหละนะครับเสียงถ้ามันไม่ดีมันรบกวนอะไรยังไงก็ไม่ว่ากันผมอยากให้มันเป็นลักษณะของการคุยกัน แล้วก็แต่ละจุดเนี่ย จดออกมาเลย อย่างไง9จุดอะที่มันเป็น ล่าสุดที่ผมบอกนะครับก็จดออกมาแล้วก็มาดูเสร็จแล้วก็ไปทำมันเหนื่อย แต่มันเติมไฟได้มันเติมความรักได้ไง นะครับมันพอมันไปถึงของเสร็จปุ๊บภูมิใจตัวเองได้ มันก็เป็นพลังมาเสริมพลังอีกรอบหนึ่งนะครับก็ตามนั้นแหละนะครับก็ขอบคุณนะครับที่จะแบบ ให้อภัยและเว้นโทษทั้งปวง แล้วก็บอกต่อแนะนำวิดีโอให้แล้วไปเกิดของจริงผมหวังพึ่งพาการเกิดของขึ้นทั่วไทยสวัสดีครับ